สวัสดีค่ะ เอเองนะคะ จากโชว์รูม Summit Honda Used Car สาขาพัฒนาการรถมือสองคุณภาพดีค่ะ ค่ะก็วันนี้นะคะ เอมีเจ้ารถ Honda Accord นะคะโฉมปัจจุบันคันนี้มาแนะนำลูกค้านะคะสำหรับคันนี้นะคะจะเป็นรุ่น หนึ่งจุดห้า Turbo นะคะ เป็นปี สองพันสิบเก้า นะคะ สีขาว ตอนนี้มีเข้ามาคันนี้คันเดียวเลยนะคะยังไงลูกค้าสนใจก็สามารถโทรสอบถามได้เลยนะคะ คันนี้ทางโชว์รูมตั้งขายอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ เลขไมล์น้อยนะคะ วิ่งไปเพียง สี่หมื่นแปดพัน กิโลเท่านั้นนะคะยังไงก็สอบถามข้อมูลเข้ามาได้นะคะ ค่ะก็เดี๋ยวเอจะพาลูกค้านะคะ ไปชมตัวรถรอบๆคันกันก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปชมรถกันเลยค่ะ ค่ะก็เดี๋ยวเอพาชมตัวรถรอบๆคันกันก่อนนะคะสำหรับคันนี้นะคะ อย่างที่เอแจ้งไปนะคะ จะเป็นรุ่น หนึ่งจุดห้า Turbo EL นะคะ เป็นปี สองพันสิบเก้า นะคะ รถสวยสภาพพร้อมใช้งานนะคะ คันนี้จะเป็นรถผู้บริหารใช้งานนะคะ ไมล์น้อย ไมล์วิ่งไปเพียง สี่หมื่นแปดพัน กิโลเท่านั้นนะคะ ภายในของเขานะคะ เป็นสีดำนะคะ หน้าคอนโซลแล้วก็แผงประตูด้านข้างเนี่ยตกแต่งด้วยลายไม้นะคะ ออปชั่นครบเลยค่ะ เดี๋ยวเอพาชมออปชั่นอีกครั้งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันก่อน ด้านหลังนะคะ นั่งสบายแล้วก็กว้างมากๆค่ะ มีแอร์ตอนหลังให้ด้วยนะคะ ภายในนะคะ เบาะเนี่ยสะอาดนะคะ ไม่มีร่องรอยขาดหรือว่ายับเลยนะคะ อันนี้จะเป็นโฉมปัจจุบันเลยนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราไปดูห้องสัมภาระกันนะคะ รุ่นนี้น้ำมันจะรองรับ อี แปดห้า เรียบร้อยแล้วนะคะ ด้านหลังเนี่ยกว้างมากๆเลยนะคะ แล้วก็ เบาะด้านหลังนะคะ ตัวนี้นะคะ ก็สามารถพับได้นะคะ อุปกรณ์ต่างๆ พวกยางอะไหล่แม่แรงนะคะ อยู่ใต้นี้นะคะ ครบเลยนะคะ เดี๋ยวเปิดให้ดูค่ะ นี่ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมออปชันหน้าคอนโซลคันนี้กันนะคะ เดี๋ยวเริ่มจากด้านข้างเลยนะคะ ด้านข้างนี้ก็เบาะนะคะ สามารถเมมได้สองท่านั่งนะคะ อันนี้เรียกว่า Memory Seat นะคะ เบาะปรับไฟฟ้านะคะ อันนี้จะเป็นคิ้วบันไดนะคะ เบาะสวยสะอาดเลยนะคะ มีกล้องมองด้านข้างหรือว่าเลนวอชให้ด้วยนะคะ รุ่นนี้ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ ขวามือเป็นระบบ Cruise Control นะคะ ซ้ายมือก็จะเป็นปุ่ม control เครื่องเสียงบนพวงมาลัย แล้วก็จะมีปุ่มรับสายวางสายโทรศัพท์ได้นะคะ คันนี้เลขไมล์นะคะ วิ่งไปเพียง สี่หมื่นแปดพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ กิโล การันตีว่าเป็นไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ หน้าจอนะคะ จะเป็นหน้าจอสัมผัสนะคะ แล้วก็รุ่นนี้ก็จะมีกล้องหลังให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็จะมีเลนวอชให้ด้วยนะคะ เลนวอชก็คือกล้องด้านข้างนั่นเองนะคะ นี่ค่ะ กล้องด้านข้างนะคะ แล้วก็รุ่นนี้นะคะอย่างที่แจ้งไปนะคะ จะเป็นเครื่อง พันห้าร้อย ซีซีนะคะ ผสมเทอร์โบก็จะเน้นในส่วนของการประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูค่าเฉลี่ยน้ำมันกันนะคะ Accord นะคะ ก็เฉลี่ยนะคะ ตัวนี้ก็จะอยู่ประมาณ สิบสี่ กิโลลิตรนะคะ ถ้าขับความเร็วคงที่นะคะ ระยะทางไกลๆนะคะ ไม่ได้ขับในเมืองก็เฉลี่ยแล้วเนี่ยถือว่าประหยัดน้ำมันมากๆเลยนะคะ แต่ถ้าขับในเมืองก็จะอาจจะอยู่ประมาณสัก สิบ สิบเอ็ด กิโลลิตรประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ มี สิบสาม กิโลลิตรนะคะ ถือว่าประหยัดน้ำมันนะคะสำหรับรถ Honda Accord นะคะ ออปชั่นครบเลยนะคะ Air Auto ค่ะ อุปกรณ์ต่างๆ อันนี้ทางโชว์รูมของเรานะคะ ตรวจเช็คนะคะ ใช้งานได้ทุกอย่างเลยนะคะ แล้วก็รุ่นนี้นะคะ รองรับ Apple CarPlay เรียบร้อยแล้วค่ะ ใครสนใจก็สอบถามข้อมูลมาได้เลยนะคะ ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ เอพาชมเจ้ารถ Honda Accord คันนี้กันเรียบร้อยแล้วนะคะ เอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ราคาพิเศษ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้ามีเครดิตดีสามารถดาวน์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้เลยนะคะ พร้อมรับเรทดอกเบี้ยพิเศษไปด้วย ยังไงสนใจสามารถโทรสอบถามข้อมูลได้เลย เดี๋ยวเอจะโชว์เบอร์ไว้ที่ด้านล่างนะคะสำหรับวันนี้เอขอแนะนำรถสวยๆเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับทางโชว์รูมเราด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ